โอเคแล้วเนาะ
นี่โอเคเนาะ ได้หลายเติบถือว่าตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ มันมันจวดจวดเลยพี่น้อง อ่าโทผู้สาวอีกพี่น้อง คน ผู้สาวไปซอกปูพี่น้องคนน่ะโอ้โท เอาก็สบายดีเนาะทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ก็สบายดีทาง เอฟ ซี SAOLAO แล้วก็สวัสดีทาง เอฟ ซี ชาวไทยกันนำเด้อถือว่าคลิปวิดีโอนี้เนาะก็เช่นเคยพบกับช่อง BN SAOLAO เนาะก็ถือว่ามื้อนี้จะพาทุกท่านเข้าป่าหากินเช่นเคยเนาะก็ถือว่ามื้อนี้อ่ามาพบกับยักษ์ใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่คือ เอฟ เอ็กซ์ จาก สุภามินิทูเนาะก็ถือว่าเป็นค่ายที่ว่าดังจากอ่า ไทยเฮาเนาะ นี่ ก็ถือว่ามื้อนี้ก็มาลุ้นๆนำกันพี่น้องเอ้ย จะมานหรือบ่มานไปจะได้ก็อย่าลืมเนาะให้กำลังใจไปนำกันเนาะเพราะว่าความแม่นยำของอ่า เอฟ เอ็กซ์ กระบอกนี้ก็คือ นี่เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนาะก็ถือว่าแต่ว่ามื้อนี้เราจะมา ระยะที่ว่า ไกลๆเนาะบ่เกินอยู่สามสิบเมตรเนาะ ก็ถือว่า พิจารณาก็อย่าลืมเนาะให้กำลังใจแล้วก็ลุ้นๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าถือว่าคลิปวิดีโอนี้จะมันบ่มันไปจะได้ก็อย่าลืมให้กำลังใจและก็ติดตามไปนำกันพี่น้องอ่ะไปเลย
เห็นเนาะ เสร็จแล้ว โอ้ยบ่ได้ยิน
โอ้ธรรมศาสตร์อย่างดี โอ้บ่กลัวยังบอกกันไร เอาเห็นยังแม่ เออซอกปู <laughs> ได้บ่
บ่
อ่าโทผู้สาวอีกพี่น้อง คน ผู้สาวไปซอกปูพี่น้องคนน่ะโอ้โท มานบ่ผู้สาว มานบ่ โอ้โชคดีพี่น้องมื้อนี้นะได้เข้าป่าหากินมีผู้สาวเขาหากินคือกันอีกนี่ อ่าโถ <laughs> มาจากคนนี่นะสามคน อืม โอ้อันนี้คือวิถีชีวิตหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาเด้อจังซี่แหละพี่น้อง แน่ผู้สาวเพิ่นก็ยังโสดอยู่เด้นี่โสดทั้งสองเลยเด้นี่นะแน่ อ่าผู้ใดอยากได้เบอร์ติดต่อแล้วก็ คอมเมนต์อ่าทิมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแล้วสิพานำมาหาเพิ่นเนาะ
เออมักดับมันเข้าบ้านนี่เนาะ
ตกแล้วเด้อ อืม โอเคแล้วปะนี่เนาะ
เออโอเคแล้วเนาะ
อืม
ทางซำนะ
อืมข้างนึงก็ตกแล้วตกแล้ว
ได้แล้วเนาะ เออเดี๋ยวเนาะ
อืมเอาไปอยู่กองเลยเด้อ
เออได้แล้วบัดนี้เนาะ
เออนั่นแหละ
อีกตัวหนึ่งอยู่ไสน้อคือได้ยินตกอยู่นี่ก็พี่น้องเลย โอเคเห็นแล้วอยู่ไหนนี่เอง นี่ สวยๆเลยพี่น้องเลย สวยๆ สวยๆพี่น้อง แล้วก็แต้มต่อมาพี่น้อง ใส่น้อ นี่เห็นแล้วพี่น้อง เห็นมันแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ สวยงามๆเลย ไปไว้ที่กองมันเลย โอเค เก็บแต้มต่อมาพี่น้อง นี่ หนึ่งนี่ สองนี่ โหสามนี่ งามๆกันเลยพี่น้องเลย นี่ กองไว้ที่เดิม โอ้โห เยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วพี่น้อง สดๆร้อนๆเลยพี่น้องตัวนี้ นี่ เก็บกันพี่น้องงามๆพี่น้อง สวยๆพี่น้องเลย นี่พี่น้องเก็บก้านพี่น้องเลย โอ้โหมีแต่ตัวสุดยอดเลยพี่น้อง ตัวบะเริ่มเลยงามๆเลยพี่น้องเลย นี่ ตัวนี้ตกอยู่นี่ โอเคเห็นละ โอเค นี่พี่น้อง งามๆกันเลย อู้มันมันกันเลยเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ก็สบายดีเนาะตอนนี้ก็ หาฮอตตอนสวยแล้วเนาะพักผ่อนกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย นี่จะได้ปิ้งนกเนาะ ปิ้ง ดังไฟปิ้งนกกินพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ยิงมาแต่เช้าก็ บ่ได้กินข้าวเช้าปานนี้พี่น้องเอ้ยอ่าต่อไปก็จะทำการปิ้งเนาะแล้วก็มากินข้าวนำกันแล้วก็ อ่าทำการซุ่มยิงต่อในตอนแรกเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าก็ถือว่าตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ มันมันจวดจวดเลยพี่น้อง ใกล้จะสุกกันแล้วพี่น้องเอ้ยเกี่ยมกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องปองปาย จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้หา ขายหาซื้อหาขายอีสังแหละหาอยู่หากินจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวสวยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าตอนนี้เรากลับพักผ่อนมากินข้าวพี่น้องเอ้ย โอ้เบิ่งบ้าอันนี้นะ นี่ กับแจ่ว กับแจ่วโอ้ไฟนี่คือว่าปิ้นมาทางนี้ว่ะ อ่ะกินเลย โอ้กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ กิน
นกปิ้งนก
ปิ้งนกพี่น้องเอ้ยจังซี่แหละบ่ได้อ่าหาซื้อหาขายเด้อหากินเด้อโอ้มือกระเปื้อนยามันอยู่ปูอยู่ปลาพี่น้อง อืมกับแจ่วแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอดพี่น้อง อืม อืม กับกับข้าวเหนียวพี่น้อง ครีมตำบ่ใส่เด้อนี่ กินขมๆแซ่บๆ อืม ขมดีขนาดเลย กินข้าวอิ่มแล้วก็ลุยต่อพี่น้อง
คมมากนี่เหนียว
อืม
คมบ้านน่ะ
อ่าพี่น้อง กินข้าวแล้วจะได้ลุยต่อเนาะ อ่าขอปิดกล้องหน่อยนึงก่อนเนาะ อืมกินข้าวกินน้ำแล้วก็ลุยต่อเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามชมตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาก็ถือว่าโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้พออยู่พอกินแล้วได้พี่น้องเอ้ยอ่า ตอนนี้ก็สิบ๊ายบายแล้วนกก็เริ่มบ่เข้าแล้วพี่น้องเอ้ยก็จะได้ กลับบ้านแล้วพี่น้องเตรียมเครื่องกลับบ้านแล้วอืมอ่า ก็ถือว่าขอขอบอกขอบใจเด้อทุกท่านที่เข้ามาชมแต่ต้นจนจบ ก็ถือว่ามันมานพอสมควรเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ อ่าก็จะ คลิปนี้ก็จะขออำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้ออ่าสบายดี